ครับ ยามเย็นพามาชมบรรยากาศนะครับ คอกควายงาม Thongchai Chanthaburi Farm นะครับ ตั้งอยู่ที่ สี่แยก สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนะครับตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับคอกเรามีควายประมาณ100 กว่าตัวนะครับ นะฮะ ยามเย็นก็ หลังจากกลางวันกินหญ้ากินฟางนะครับเย็นมาก็เข้าคอกแล้วก็กินฟางนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเจ้าขั้นเทพนะฮะขั้นเทพนี้เป็น ลูกควายนะครับจากศูนย์ อนุรักษ์และพัฒนาควายไทย CP บ้านบึงนะครับ นะฮะนี่เป็นลูกเจ้าดาว CP แม่แรมนะครับ แม่แรมเป็นลูกสาวของเพชรอุดรนะฮะอายุ3 ปีกว่านะครับ ก็ลงผสมนะครับตอนนี้ทับไปแล้ว30 กว่าตัวนะครับ แม่หลักๆนะครับแต่นี้เป็นมาจากคอกควายของเสี่ยน็อตเพชรก้านรงค์นะครับ จากเพชรบูรณ์แม่หนึ่งท้องจะเพิ่มโชคนะครับมา แล้วก็อีกแม่หนึ่งนะครับมากลับสัตว์ก็ผสมกับเจ้าขั้นเทพนะครับ ถัดไปนะครับ จัฟฟาราบัตนะครับ มี2ตัวนะฮะของพี่ป้อมเพชร พัทลุง1แม่นะครับแล้วก็อีกแม่หนึ่งนะครับด้านหลังนั่น เป็นแม่ของท่านผู้พันกฤษดานะครับ จาก ทะเลน้อยพัทลุงนะครับ อันนี้ก็ เป็นแม่ควายชลบุรีนะครับอันนี้ของเฮียเติมนะครับ ท้องฉลามชนมานะครับนะฮะอันนี้เป็นลูกติดแม่มานะครับ ว่าไงลูก นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่ชลบุรีนะครับ แม่นี้สูง138นะครับ ข้างในก็ท้องเจ้าขั้นเทพนะครับ แม่ตัวนี้ก็สาวชลบุรีนะครับ สาวชลบุรี สาวชลบุรีแม่นี้ ท้องใครนะลูกเรา แม่นี้ท้องฉลามชนมานะครับแม่นี้ท้องฉลามชน ส่วนแม่นี้มากับสัตว์นะครับผสมกับขั้นเทพนะครับมีท้องขั้นเทพ แม่นี้ก็ชลบุรีนะครับ เฮียเติม ก็ แม่นี้ผสมกับต้นกล้านะครับ ต้นกล้าของ ราชมงคลตะวันออกนะครับ เป็นลูกติดมา ว่าไงลูกนี่เป็นลูกฉลามชนนะครับ เพศผู้นะครับอายุเดือนเศษนะครับ นอนไปลูกนอนไปนะครับ กับแม่นี้นะครับนะฮะแม่นี้ แบ่งมาจากเฮียเติมนะครับ ท้องมานะครับอันนี้คลอดแล้วนะครับลูกฉลามชนเพศผู้นะฮะ ชุดนี้ก็มาจากชลบุรีนะครับเติมไม่ท้องฉลามชนนะครับ ท้องฉลามชนนะครับอันนี้ก็ลูกนะครับอันนี้เป็นลูกชายสูงยาวนะครับ อันนี้เป็น ท้องฉลามชนมานะครับอันนี้ก็แบ่งจากเฮียเติมมานะครับ อันนี้ก็เป็นสาวสวยนะครับแน่ไม่เอาลูกนะครับนี่อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาจากชลบุรีเช่นกันพวกนี้สูงประมาณ140กว่านะครับ ให้ชมนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นนะฮะเด็กๆก็มีอิสระนะครับเดินออกไปเล่นได้ เราล้อม รั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็จะมืดๆนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นควายใต้นะเป็นสาวจากพัทลุงทะเลน้อยนะครับนะฮะ มีสาวใต้อยู่10แม่นะครับเอามาเพื่อ จะทดสอบสายพันธุ์นะครับว่าผสมกับพ่อพันธุ์ ของเราเราเจ้าขั้นเทพนะฮะลูกออกมาจะ มีลักษณะเช่นใดนะครับต้องทดลองนะฮะ นะครับก็แม่พื้นส่วนใหญ่ก็เป็นแม่พื้นชลบุรีกับปลาจีนนะครับ ครับแม่นี้ก็เป็นแม่ปลาจีนบุรีนะครับนี่ก็สูงประมาณ138นะฮะ ที่นี่มีแม่140กว่าอยู่ประมาณสัก25ประมาณ25แม่ที่เหลือก็อยู่ประมาณ130ใกล้ๆใกล้ๆ40นะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ตัวนี้น้ำหนักชั่งแล้วอยู่ประมาณ480กว่ากิโลนะครับเป็นควายสาว มีท้องขั้นเทพนะฮะท้องขั้นเทพ เป็นส่วนใหญ่ นะครับอันนั้นก็จะมีรางเล็มอยู่ด้านนู้นนะครับ เป็นโรงเรือนนะครับ นะฮะก็ กินอิ่มนะครับกินอิ่มก็พักผ่อนนะ กินอิ่มพักผ่อนสภาพจะกลางๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับไปลุยขี้โคลนมานะครับ อาบน้ำไม่ไหวนะครับ อาบเสร็จพวกลงไปคลุกอีกนะครับ หนาครับพวกนี้ฮะ ตัวเมียพวกนี้ไซส์อยู่ประมาณ480กิโลนะครับ480กิโลอันนี้นะฮะ ก็ได้มูลเยอะนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ขับถ่ายในคอกเลยนะฮะเราก็ดันออกไปทำปุ๋ยนะฮะ ใครว่างๆนะครับ เพื่อนๆแวะมาชมนะครับ ที่คอกของเราได้นะครับ <coughs> นี่เป็นควายปราจีนบุรีนะครับ ควายปราจีนบุรีก็จะผ่าน สายดำมานะครับผ่านมูล่ามา ประมาณสักเหลือสัก 20% นะครับ สงบนะครับนอนนะฮะ ครับเนื้อหนังดีครับพวกนี้ฮะอันนี้ท้องหมดแล้วนะครับ ที่มีลูกเดินกระด้องกระแดงกระด้องกระแดงเนี่ยฮะเสร็จขั้นเทพหมดแล้ว ขั้นเทพ ปล่อยทับไปนะครับธรรมชาตินี่น้ำหนักหายไป เกือบ200กิโลนะครับดม เดินดมทั้งวันนะฮะ <laughs> ผอมเลยไขมันหายนะครับนี่ก็ธรรมชาติของเขานี่เป็นแม่สาวนะครับ แม่สาวนะครับ อันนี้ก็มีตัวเมียนะครับที่ อายุ ปีกว่านะครับอยู่ประมาณสัก20ตัวนะครับ ยังไม่หย่านมปีกว่านะครับแม่คลอดน้องแล้วนะฮะอีกสัก2ปีนะฮะเกือบ2ปีก็คงจะได้ใช้งานนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆคัดนะครับแล้วก็จะเก็บลูกสาวขั้นเทพไว้นะครับ นะฮะนี่ก็ไซส์500กิโลนะครับชุดนี้ ก็จะใหญ่หนานี่เป็น Family นะครับ แม่ แล้วก็ลูกนะครับ อันนี้เป็นควาย สายพันธุ์ จากปราจีนบุรีนะครับชุดปราจีนบุรีปราจีนบุรีนี้เรามีอยู่ประมาณสัก50กว่าตัวนะครับ เพศเมียทั้งหมดนะฮะ ทดสอบสายพันธุ์นะครับว่าจะ หนาขนาดไหนเลี้ยงง่ายมากครับสายพันธุ์นี้นะฮะ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายนะครับ ก็เพื่อนๆที่เลี้ยงควายนะครับ ผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับนี่ก็เป็นลานตากมูลนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมูลมานะครับมาทำปุ๋ยนะครับทำดินนะฮะ อันนี้ก็จะมาหมักนะครับ เราก็จะมีมูล ของ ควายนะครับเดือนหนึ่งประมาณ50ตันนะครับประมาณ 50,000 กิโล นะใช้รถดันออกมานะครับ นี่ให้ชมนะครับ แม่นี้ก็ สูงอยู่ประมาณ ตอนนี้ก็131 132นะฮะ เป็นควายสาวให้ชมนะครับ เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับเลี้ยงได้ประมาณสัก 6-7 เดือนนะครับ ทำอาคารโรงเรือนนะครับ อยู่สะดวกสบายนะครับควายก็ชอบแบบนี้นะครับ ชอบอยู่กับโคลนกับปลักนะครับ เพราะไงลูก นะฮะ ก็เนื้อหนังดีนะครับ ฝั่งนี้มีวัวนมนะครับ <laughs> ครับก็อันนี้ก็นะฮะสายพันธุ์ จากปราจีนบุรีนี่เป็นควาย ทะเลน้อยพัทลุงนะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์จากทะเลน้อยพัทลุง พวกแบ่งมานะครับเอามาลองทดสอบสายพันธุ์นะครับว่า ผสมกับ พ่อพันธุ์เจ้าขั้นเทพแล้วจะส่งลูกอย่างไรบ้างนะครับ ไก่ก็มีนะครับ <laughs> นะครับก็อ่างลึกๆนะครับหนาๆนะครับ แป้นนี้ก็ความสูงอยู่144เซนติเมตรนะครับ ความสูงของ คานที่ วัวลอดนะครับเนี่ยฮะ แม่นี้ก็อยู่ประมาณ140นะครับเพราะว่าสูงไม่ถึงแป้น นะครับสูงไม่ถึงแป้นนะฮะ ให้ชม คร่าวๆนะครับ ปลายปีนะครับกับ ปลายปี 2565 นะครับกับ ต้นปี 2566 นะครับ มาสมาชิกเพื่อนๆนะครับแวะมา กางเต็นท์นะครับรอกินน้องได้นะฮะ คลอดนะฮะเนี่ยฮะอ่างหนาปึ๊ดนะฮะ อันนี้ท้องติดมาจากควายฝูงนะครับ ซื้อยกฝูงมานะฮะตัวนี้ก็สูงประมาณ142นะครับ142แป้น144นะฮะ นะครับ เด็กๆว่าไงลูกครับยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์ สีแดงเรื่อยๆอันนี้เป็นควายทะเลน้อยนะครับ2ตัวที่ยืน มีแต่ซี่โครงนะฮะอันนี้พร้อมนะครับเดิมเขาอยู่ในน้ำนะครับ กินกับน้ำมาอยู่ที่นี่ก็ มีสระนะครับแต่ว่าไม่ได้แช่น้ำทั้งวันนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าเนเปียแม่นี้อ่างหนาลึกนะครับ สายพันธุ์ปราจีนบุรีนะครับ นี่ก็เป็นแม่นางนะครับ อายุ2ปีนะฮะอายุกับ2ปี ครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับอยู่ในละแวกใกล้เคียง นะครับ สนใจ แวะมาเยี่ยมชมนะครับ เจ้าควายดอนควายเผือกตัวนี้เป็นลูกของแม่เขาวงพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นควายเผือกมาจากทะเลน้อยพัทลุงนะครับ ติดแม่มาไม่รู้พ่อนะครับ ก็ ลักษณะสวย สวยดีนะครับก็เลี้ยงไว้นะครับ ติดแม่มานะครับส่วนแม่ก็ ทับกับเจ้า คันเทพแล้วเรียบร้อยนะครับ แม่ก็ทับกับเจ้าคันเทพก็ดูจากลูกแล้วก็ ลูกหล่อเหลาเอาการเป็นตัวผู้นะครับ หล่อเหลาเอาการก็คิดว่าผสมกับขั้นเทพออกมาก็คง ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ให้ชมนะครับ ให้ชม เป็นอะไรลูก นะครับ ท้องเบลอเลยนะฮะ เป็นควายจากทะเลน้อยนะครับอันนี้ ควายจากทะเลน้อย ก็จะมีเรื่องควายนะครับ Facebook เขา ไม่ให้ลงไก่ชนนะครับ เลี้ยงไก่ชนเลี้ยงควาย เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงวัว วัวก็เยอะนะครับ <laughs> วัวนมประมาณ300กว่าตัวนะครับ ก็ ทำหลายอย่างครับ ชีวิตต้องดิ้นรนนะครับอยู่นิ่งๆก็จะ ไม่สบาย ครับสมบูรณ์ฮะ หน้าผากนี่ไปกระแทกสระมานะครับลงไปในสระน้ำ ธรรมดาไม่ได้ต้องทำลายครับต้องขวิดสระ นะครับ อายุไม่เยอะนะครับพวกนี้ ประมาณ3ลูกนะฮะ ครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ คอกควายงาม Thongchai Chanthaburi Farm นะครับ ใครสนใจแวะมาเยี่ยมชมกันได้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ